ลำไยครับลำไยปลุกลำไยครับโอ้พริกลูกดกด้วยปลุกต้นลำไยจากเบ้ามาเบ้ามาลำไยด้วยมีเมล็ดลิ้นจีด้วยลิ้นจีก็ติดมาอยู่คู่กันเลยครับคู่กันเลย นี่เบ้าลำใหญ่อังไงมาฮะปลูกง่ายครับไร้สารครับนี่ต้นถั่วลิสงครับอันนี้เลยครับลำใหญ่ต้องคุมต้นเขาให้ให้เสมอดินนะครับแต่ว่าถ้าเป็นทุเรียน ต้องให้เขาโชว์ขึ้นมาโ่ขึ้นมานี่เป็นง่ายๆดินดีนๆมากเลยดินดีมากต้นลำใหญ่อ่าเดี๋ยวเราปลูกต้นทุเรียน